สวัสดีค่ะ เรามาจากรายการนุ่นทำไรนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีทำการสอนทำสไลม์กันค่ะอุปกรณ์ที่จะมี 1. กาวน้ำข้นหรือน้ำใส 2. กลีเซอรีนบอแรก 3. คิราอิ 4. โลชั่น 5. แชมพู 6. เพื่อผสมกับที่คนนะคะ อันนี้เราใส่กาวกับคิราอิลงไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราใส่กาวแล้วนะคะ กาวใส่ประมาณที่เราชอบเลยนะคะ คิราอิเราจะใส่2ปื้นนะคะ เราใส่ได้ปื้นหนึ่งนะคะ อีกปื้นหนึ่งค่ะ โอเค ใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เราคนให้เข้ากับกาวน้ำใสก่อนนะคะ โทษนะคะ มันก็จะฟูแบบนี้ ฟูแบบนี้เลย แชมพูเพื่อความนุ่มและยืดนะคะ ใส่ลงไป1ปื้ด คนให้เข้ากับกีฬาอีแล้วก็กาวนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จนะคะ ให้ใส่โลชั่นลงไป1ปื้ดเลย กาวนะคะ เราใส่มากหรือน้อย ก็ได้เลย นี่ กลีเซอรีนนะคะ เราก็จะใส่ไป ปริมาณ แป๊บหนึ่ง นิดเดียวประมาณเท่านี้ได้ ร่วงเยอะนะ ราดลงไปให้รอบเลย เป็นจุดเลยได้ ก็คน ก็ ใส่น้ำเปล่านะคะ อันนี้เราใส่น้ำเปล่าไว้ใน นี้นะคะ หลายคนอาจจะสงสัยก็ได้ นี่มันก็จะจับตัวแล้ว เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราใส่ไปเลย นี่เราผสมกับน้ำแล้วนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ ได้แล้วก็คือ มันจะอยู่แบบนี้ มันจะยืด ช้าๆนะคะ ถ้ายืดเร็วแบบนี้ ยืดเร็วนะคะ ก็คือยังไม่ค่อยได้ นี่อันนี้จะยืดช้านะคะ แล้วก็ถ้ามันติดมือนะคะ คุณใส่เบบี้ออยล์ลงไปแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง 5 หยด มันก็จะแบบ ฟูแล้วก็นุ่ม ยืด ฟูนุ่มยืดเราจะใส่ไว้ที่มือนะคะ 2 หยด มันจะแบบว่า เหมือนแบบนี้ ว้าว เอาสีสวยไหม นะจ๊ะ โอ้ นี่เลยของเราที่เราทำไว้ เราจะสูตรนุ่มนี้ไปใส่ลงไปในนี้กันเลย แล้วก็คลิปหน้าเรานี่ คลิปหน้าเราจะมาสอนทำสไลม์สีใส บรุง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 กัน สีใสกันเลยนะคะ ทีนี้กล่องนี้ก็จะไม่จุแล้วนะ หลายคนบอกพี่นุ่นนุ่น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ใครรู้คำขวัญวันแม่ปีนี้นะคะ เขียนโพสต์มาข้างใต้เลยนะคะ เรามีของรางวัลจะให้นะคะ ขอคำขวัญวันแม่ปีนี้นะคะ 2558 นะคะ วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 นะคะ ไม่ใช่ 57 แล้วนะคะ โอ้โห แน่น ใครรู้ พิมพ์มาเลยในฝากข้อความ เราให้อะไรคอยลุ้นกันค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะสำหรับนุ่นทำไรนะคะ คลิปหน้าเราจะมาสอนทำสไลม์สูตรใสกันเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ